พิลึกพิโลโพดโพลีลอ สางบึมบั่มบึมบั่ม
เลือกเสือไอ้พอน้องแคน
พ้อของถูกบ่สูหรือจั่งใดเดี๋ยวนี้ หือ
คล้ายๆเขาพวกเสื้อนั่นเด้เสื้อแถวอันปากซองที่เราซื้อมา มันสิเป็นพวกเสื้อที่แบบ ตำหนิหรือแบบผ่าน
มาเลาะตลาดซื้อแนวกินพี่น้องเอ๋ยอยู่บ้านดง บ้านดงดอกไม้
ตัวที่ค่อยจับอัน มันก็ใส่บ่
เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต เอ้อ ฉันเจ็บแขนเบิดเลย ผู้บ่าวเวียดเด้อ อั่นขายนะ
สูทที่เป็นสูทข้อยซื้อขายในปากซองสูทละร้อยสามสิบนะ ซื้อซองสูทละร้อยเออ
อันเดียวกันบ่
ที่มันเป็นสูท เราได้อีหยังวะ
โนมินนี่ ลอยได้ยังลูก ได้ยัง บ่ ได้อีสัง ไผ เอ้า ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ลูก ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คือหน้าฮักแท้ บ่ผู้หญิงหรือผู้ชายปะ
ผู้หญิงแม่มันตัดผมให้นั่น
เอ้า เออ
หน้าตาคืออีหลีเนาะ
<laughs> หน้าตาคือผู้ชาย หน้าฮักอีหลี
ใส่กระโปรงอีก
อืม
ที่เราหัวผมมันยังยาวแล้วหัวมันเปื่อย
อืม
แบบมันสาหัวเองอะเด้มันไล่บ่หลอดหัวจากไหนแล้ว
<laughs>
ตาสั่ง
แต่หน้าตาคือผู้ชายได้หน้าตาเลา
ฮะ หอมบางแน่นะบ่าวเอิ้นนะ
เออ พี่น้องเราเอง
แก้มหอม
อา
เตรียมหอม
เพิ่นเขินนะเพิ่นอาย บ่ได้แม่นผู้อื่นนะพี่น้องเพิ่นเอง อันนั้นแม่เพิ่นน่ะ เออ <laughs> หน้าตาคือผู้ชายนี่แหละ
คือเดี๋ยวผู้ใด มาแต่เฮิงมาไหน
หาลายเด้อบัดนี้ เอ้า ไปเอาหยังอีกแล้ววะ ปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย ปิ้งละห้าสิบบาท หอมหอม ซื้อของแล้วแล้วก็สิได้เมือเด้อพี่น้องบัดนี้
ใช้เทียบ
คือเหิงแท้วะ จักบาทอะนะ
ร้อยหนึ่ง เคสโทรศัพท์
เอหกพัด เอาเอาถ้วยไปซะบัดนี้ เมียก็ได้พี่น้องบัดนี้
เนี่ยใส่ ลิเวอร์พูล สวัสดีท่านผู้ชม
นั่นใส่ไก่อะ
ได้ มีแต่แป้งล้วนๆ
อิ่มเลยกินน้อยเดียว
ไก่อยู่ไทยไม้ละสิบบาท
อืม
แต่ว่าสิเนื้อไก่หลายกว่านี้เนื้อไก่อันนี้เนื้อไก่น้อยเดียว เนื้อแป้ง
เขาบ้างแล้วน้องหนามาครับ
จิ้มมายองเนส
ขี่รถใหญ่
เปรี้ยวหวานมัน
อีเอี้ยงมันเลยมานำบ่ได้ บินเซินตะเลิดหาเนาะฟัน
มา
อืม ว่าแขนแป้งเด้
สดสามร้อยบาท
โคตรโคพี่น้อง เลือกตา
มากอก
มะกอกเลือกตาถุงละสิบบาท
อืม
ก็เลยเอามาไว้ใส่ตำหุงใส่ตำกุ๊ก
เอามาเกี่ยงก่อนเนาะ
เออแบ่งกูครึ่งหนึ่ง
กล้าพูดเนาะท่านผู้ชม
บ่แม่นห้าบาทนะ
หาบาทแล้วเขาซื้อที่ก็ต้องน้ำหา
อาหารกู
ตักไปเนาะ
อิ่มแท้ๆมึงนะ คือเลิศนู่นหน่อย เอาสิเมื่อละ
อันนั้น
สื่อโพดสื่อโพเนาะสื่อจนเอาเมื่อบ่ได้พี่น้องเอ๋ย กะโพด
บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะ
เอาว่ามีแต่ บ่เคยมาวัดตลาดบ้านดงจักเทื่อก็เลยเมา
อืม
เออ
บ่หาของเพิ่นเนาะ
เด้เด้ก็ตาย
อยู่บ้านเพิ่นก็บ่มีไข่
เออ
เอามันสิแตกกันวันนะใจ
สิแกก็ใช้หนูไข่ วะ
ไข่ในนี้
ไข่สู้กันถืออ้าวกว่าเพิ่นไปผูก
มามาไอ้สิถือเอาซะนะ มาใส่ไข่ มาใส่หน่อยไข่นะ
อืมพอจะมาจัดมุกอาหารได้หนึ่งมุกทรง
ถ้ากินข้าวกับตามเขาเมื่อกิน
แม่น ลายบอกวันฮะ
สุดเท่านั้นก็
ร้อยหกสิบบักลายหนึ่ง
อืม
โลนึง
เฮ็ดแต่มันได้ทงละสิบบาทนะครับคนสามทงสี่
โคตรโพดเนาะ
เอาพ่อ
ยังทำ
พอกินเลยสุด
ว่าหมูเนาะโลร้อยหกสิบหนึ่งวะ
อืม
เป็นสูตร
สูตรเอาคีบเอาเจะจากไรยังก็เอาคีบเอา
อยากได้ยังก็ขีบเอา ได้บักลายเนี่ย
ฝากกูคีบเอา
สูตรจ้างโลเนี่ย
สุดละโล
อ้าว กระเพราโลร้อยหกสิบ
นี่หอยถ้าไปข้าวเอาแต่สามพัน
<laughs>
เขาน่ะ
มา
เขาซื้อตำลังซื้อเศร้าบาทเขาก็ได้ซื้อหาสิบบาทเขาก็แถมช่วงหนึ่งเขาผู้งามเขาน่ะซื้อเป็นสองร้อยเขาก็แถมจักดี
อ่า
โม่เด้
อืม
วันนี้
อืม
ซื้อเป็นจักสองร้อยเขาก็แถมยังเลย
อืม
แม่เขาน่ะซื้อหาสิบบาทแถมเขาร้อยยิ้ม
<laughs>
ยิ้มกับพ่ออ่ะ
อืม
เอาเฮ็ดเขาก็โทงแถมทงหนึ่งสิมีแต่ร้อยยิ้มยังเขา
อืม
โอ้ยเขาจะแถมก็ยิ้ม เขาก็แถมเอง ขอบคุณขอบใจเด้อ
แถวเมื่อส่งอยู่เพื่อนบ่นี่
แล้วพ่อยังเห็นอีผ่าไซเลนน้ำหลุดแม่เอามาตลาด
ปีกรถ อืม จะแม่นสู้โง่เนาะ
มันมารถใหญ่อยากมารถยักษ์
ผูกผูกให้เขาแน่ต้องอย่างผูก
โอ้กระสร้างนะ
ปิดหู
โคตรโพ
ผู้หนึ่งผัดเมาโลด
อืม มันโง่อย่าไปพูดกับมัน พวกโง่นี่
อันนี้ก็ถือเอากิน
เอา แล้วสายของเต็มรถจ้า บัดขากลับ อาหารของกูละสัว ลงจากรถผัดวัน ยุบให้เขาเจ้าไปน้ำซา ปีกเป็ดสองถุง
เยี่ยมกันรุ่น ของเขาวันทางนี้
ปีกเป็ดสองแล้วไก่ยังก่อน
ลืมเอาให้เราเลย อย่ามันแตะ
ไก่
เออร้อย
อันนี้ร้อยหกสิบมาเฮ้ย พอสักก่อน
แล้ว
นี่แหละนี่ร้อยหกสิบ เมื่อสู่เมื่อข้าม
เดี๋ยวปะ เจ้าเมื่อก่อน
อีแม่สมัครสิน
ได้ลูกศิษย์ยักษ์
สินมาเอาเงินหน่อยเร็วๆ
ยินมาแม่
แม่แม่ลุกมาพี่แม่
มาเงินโอ้เขาคือดวงดีเลย
แม่ลุกมาพี่
บ่บ่ลอย มา มันจะเอาร้อยไปผักละ
สวัสดีพี่น้อง
อ่า
พี่น้อง ทุกคนเด้อ
อีแม่ห้าร้อยจับไปแม่ คุณแม่
ไปมันเสียน
บักสินสามร้อยห้าสองร้อย อันแป้งใหม่นะให้นายหลวงอัน
ไปเดี๋ยว
อัน อันเออเดี๋ยวนายหลวงสิเป็นวิน อ่านี่แม่ เออ อันนี้มา
คนมากันแน่พลังเด้อ
ขอบคุณอ้ายเอ่ออ้ายหักหลายๆเด้อครับเด้อทางฝั่งไทยผู้ใดเพิ่นฝากมาให้มื้อนี้ หนึ่งพันบาทให้ทำแม่ห้าร้อยให้น้องเคยหล่าสามร้อยให้บ่าวบอยน่ะสองร้อยขอบคุณหลายๆครับอ้าย
ขอขอบคุณขอบคุณละลายเด้อลูกเอ้ยให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้มั่นให้ยืน สุขภาพแข็งแรงให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อฝากเงินมาให้แม่ห้าร้อยพอได้ซื้อหมากซื้อผู้ซื้อตลาด
ฝากมาพันหนึ่งก็ขอให้ได้คืนไปจัก
อ้าว
หนึ่งล้านนี่เด้ออ้ายเด้อ
อืม
ขอบใจทางอ้ายเด้อที่ฝากเงินมาให้เนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
อืม
ที่สำคัญก็ขอให้
สมหวังทุกทุกอย่างเนาะ
เงินไหลนองทองให้ไหลมาเด้อ
อายุมั่นขวัญยืนหั้นแหละอ้ายอายุมั่นขวัญยืนเนาะ
อืมอยู่ดีมีแห้ง
มั่นยืนมั่นยืนอยู่ดีมีแฮง
ให้ร่ำรวยร่ำรวย
มีกินมีใช้ร่ำรวยตลอดไปเด้ออ้ายเด้อ
อืม
เก็บไว้ซื้อหมากซื้อพลู
อืม
บ่ได้ว่าแต่ซื้อหมากซื้อพลูพี่น้องเอ้ยค่าไฟมาเก็บกะคุณแม่เป็นคนจ่ายอุ๊ย
เออค่าพื้นค่าไพ่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอาน้ำเห็นยัง
แบ่งให้แล้วนะมะกอกนะ
มาเลย
เออมากอกแบ่งให้กู
แบ่งให้แล้วนู่น อันนี้ของหนูหนูจะกลับแล้ว
มันถ้าซุกจะบ่ได้นี่นะ มันถ้าซุกจะบ่ได้นี่มันมาลาดในครัวบ้านเพิ่นได้เครื่องหนึ่งมาข้ามแล้วก็ได้
เออครับ
เออโทรศัพท์
จ้าพี่น้องของเฮาอันนี้นะ
ทั้งคืน
เอาใส่ตู้เย็นไปใส่
หมึกสองโล
ยังกัน
โอ้ยมันมาหลัดมันหน่อยฮะนะ
ตัดบทก่อนมึงดู นางเครียดนางนางบ่ได้ไปนำมานางก็ยัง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 นะ เออ นางมาถาม มาแต่ตลาดลูกหลานกำแพงดื้ออยู่อยู่กับแม่ใหญ่นะ หึ ยังติดปากวะ เจ้าดื้ออยู่บ่ เจ้าดื้อบ่เจ้าอยู่กับแม่ใหญ่นอน อืมดื้อบ่ โผดโพ
อันนี้ซื้อให้ใคร
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เสื้อ
ลูกศิษย์เอาอยู่หนู ลูกศิษย์ใหญ่เอาอยู่ เอาอยู่บ่ ฮะ
กินก็ได้
เอาอีลอยกลับไปปาดเอาเลยลูก
ปาดกิน
อืมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแม่มาเอาแม่
โซ่มึงดูเฮ้ย
มาลาดวางบ้านน้องน้อยนั่น
ลูกศิษย์ใหญ่
มาลัดก็ได้
นี่นะกินก็อ้าปากกว้างๆ
กลางทาง
อ้าวปู่ลุง
มาหาก็มาเอา
อ่ะกินเยอะ
ไรเอาบ่
กว้าง
เอาเมื่อเอาเมื่อกิน เอามากินใหม่หนึ่งเอาไว้ของเฮาใหม่หนึ่งเฮ้ย
ไม่ใช่ต้องอย่างเจ้าเด้
ขอบใจพี่น้องสุขุมสุขคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณอ้ายทั้งฝั่งไทยหลายๆครับขอบคุณหลายๆที่ ส่งกำลังใจมาให้เนาะ ถึงมันสิหน่อยสำหรับอ้ายแต่ว่ามันหลายสำหรับพวกเฮาเด้ เนาะ
มันก็เดือดเนาะ
ซาบซึ้งใจหลายๆ
เที่ยงหอกเที่ยงให้อยู่แล้ว
ทำไม
มันมาติ
แบ่งมันมาป้าคนนั้น
<laughs> ยอมแสบเฝ้ากันอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง